สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับแตงกวารถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูรถนะครับเพิ่งซื้อเข้ามานะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อนประมาณ สามถึงสี่ พันนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกนะครับ รถเราอยู่นนทบุรีนะครับอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกท่าพระวงศ์ ติดกับถนนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับ ผมขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับ ผมขอฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ รถเรียบร้อยเลยนะครับ ถูกๆนะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ก็จะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ ภายในเรียบร้อยเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับวิทยุใช้ได้นะครับ แผงประตูก็จะมีแท่งเสียงนะครับ เรียบร้อยนะครับสะอาดนะครับ รถครอบครัวเล็กๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ภายในสวยมากนะครับ ครับ เรียบร้อยเลยนะครับรถเดิมๆนะครับ นี่นะครับ แผงประตูข้างหลังนะครับ ก็เรามาดูไมค์นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ วิ่งอยู่แสนสองนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ นี่นะครับ สะอาดนะครับเบาะก็สะอาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ ก็ดูไม่นะประตูนะครับ อยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ สวยมากนะครับ นะครับ โอเคนะครับก่อนเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ภาษีเต็มนะครับหกหกนะครับหกหกเดือนธันวานะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว มาดูยางกับแม็กนะครับ แม็กเป็น จี อี สามเจ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่นะครับ หล่อๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับโทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ จัดไฟแนนซ์ออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อนประมาณ สามสี่ พันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ